สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุป Oppday เข้าใจง่ายๆใน 5 นาทีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหุ้น GLOCON หรือบริษัท Global Consumer จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2021 ค่ะ GLOCON นะคะ ประกอบธุรกิจหลักคือธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม หรือบริษัท NPP Food Incorporation จำกัด และบริษัท Kitchen Plus Franchise จำกัด ธุรกิจอาหารแปรรูปแช่แข็ง และอาหารกึ่งสำเร็จรูปพร้อมทาน บริษัท NPP Food Service จำกัด ธุรกิจผลไม้อบแห้ง บริษัท Fruity Dry จำกัด ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติกประเภทต่างๆ นอกจากนี้นะคะยังได้ลงทุนและประกอบธุรกิจต่างๆ ที่มีความต่อเนื่องและเป็นการสนับสนุนธุรกิจหลัก เช่นธุรกิจให้เช่าพื้นที่ในศูนย์การค้า ซึ่งเป็นศูนย์การค้าประเภท Community Mall ภายใต้ชื่อของบริษัท The Brio Mall จำกัด ยังมีธุรกิจในรูปแบบ Network Marketing เพื่อจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค หรือบริษัท The Angel Global จำกัด และธุรกิจ Trading หรือบริษัท GLOCON International จำกัดค่ะ ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 2 นะคะ ไตรมาสที่ 2 นะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้น 26% year on year มีผลกำไรเติบโตขึ้น 17% year on year ที่เติบโตหลักๆนะคะ มาจาก Frozen Food Business ค่ะ ภาพรวมของรายได้บริษัททำรายได้ New High ในทุกไตรมาสของปีนี้ รายได้หลักๆนะคะ มาจากการขยายเพิ่มสินค้าใหม่เพิ่มมากขึ้น และคาดว่ารายได้ปีนี้อยู่ที่ 2,080 ล้านบาท ซึ่งจะถือว่าเติบโตขึ้น 35% year on year ค่ะ ในส่วนของโครงสร้างรายได้นะคะ กลุ่มธุรกิจ Frozen Food นะคะ มีการขายในประเทศ 90% และส่งออก 10% จากกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่า 49% มาจากผลิตภัณฑ์ Ready Meal หรือภายใต้แบรนด์ Easy Go ค่ะ ในเรื่องของ Hemp Seed Oil Mill Production Line นะคะ หรือเครื่องสกัดน้ำมันจากเมล็ดกัญชง เพื่อนำไปผสมอาหาร ในตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการรออย.หากดำเนินการเรียบร้อย ทางบริษัทคาดว่าจะส่งได้ในไตรมาสที่ 4 และจะสามารถรับรู้รายได้ในส่วนนี้ในปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ บริษัทนะคะคาดการรายได้จากกลุ่มนี้อยู่ที่ 670 ล้านบาท ธุรกิจที่ 2 นะคะ Dry Fruit หรือผลไม้อบแห้ง มีรายได้เติบโตขึ้น 18% year on year เน้นการส่งออกเป็นหลักอยู่ที่ 90% ซึ่งตลาดหลักๆนะคะอยู่ที่ USA และ EU ค่ะ จะมีการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายในประเทศมากขึ้น คาดการรายได้จากกลุ่มนี้อยู่ที่ 600 ล้านบาท กลุ่มธุรกิจที่ 3 เกี่ยวกับ Packaging Business มียอดขายเติบโตขึ้น 13% year on year คาดการรายได้จากกลุ่มนี้อยู่ที่ 660 ล้านบาท กลุ่มธุรกิจที่ 4 Restaurant Business หรือธุรกิจร้านอาหาร A&W และ Kitchen Plus ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้มียอดขายลดลงถึง 20% year on year ค่ะ และแม้จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ แต่ A&W ได้ปรับเปลี่ยนการขายมาเป็น Food Truck เพื่อเพิ่มยอดขายในส่วนที่หายไป ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ กลุ่มธุรกิจที่ 5 กลุ่มธุรกิจ trading เป็นการทำแบรนด์ของบริษัทเอง ซึ่งก็คือแบรนด์ Kitchen Plus เป็นสินค้าเกี่ยวกับ Plant Based และผลไม้อบแห้งแบรนด์ Viva คาดการรายได้จากกลุ่มนี้อยู่ที่ 60 ล้านบาท ซึ่งจะสามารถรับรู้ผลประกอบการเต็มๆในปีหน้า เนื่องจากผลิตภัณฑ์มีความพร้อมในการจัดจำหน่าย และโรงงานผลิตได้เพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้นถึง 3 เท่าเลยค่ะ โอกาสในการเติบโตนะคะ บริษัทนะคะมีโรงงานที่ใหญ่ขึ้นที่ให้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า จะทำให้มีสินค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น รวมถึงสามารถเข้าไปขยายสินค้าชิลฟู้ดได้อีกด้วยค่ะ และคาดว่าจะผลิตเต็มรูปแบบในเดือนธันวาคมในปีนี้แล้วนะคะ เรื่องที่ 2 ในกลุ่มของ Trading Business Unit ได้วางแผนในการเข้าหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ รวมไปถึงการนำเข้าสินค้าต่างประเทศเข้ามาขายในไทยค่ะ และเรื่องที่ 3 นะคะ บริษัทมองการเติบโตผ่าน M&A หรือการควบรวมกิจการ เพื่อให้บริษัทมีการเติบโตแบบรวดเร็วแบบก้าวกระโดด โดยบริษัทนะคะตั้งเป้าหมายรายได้เติบโตปีละ 30% ไปจนถึงปี 2027 เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปประเด็นสำคัญของบริษัท Global Consumer จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2021 หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Mr.LikeStock กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ